ไหนลองบอกเพื่อนๆหน่อยสิครับว่าการเรียนมันยากไหม
ไม่ยากครับ แค่เรียนเป็น เรียนถูกวิธี เรียนอะไรก็ไม่ยาก
แล้วเวลาเขาจะเรียนอะไรกันเนี่ยเขาเริ่มต้นกันที่ตรงไหนครับ
อันดับแรกต้องเริ่มต้นจากการให้ความสนใจ คือ 1. ให้ความสนใจในสิ่งที่เรายังไม่รู้ 2. ให้ความสนใจในสิ่งที่เรายังไม่ชำนาญ สรุปคือ ไม่รู้ตรงไหน ไม่ชำนาญตรงไหน ก็ให้ความสนใจกับตรงนั้น เพราะมันเป็นปัญหาของเรา โดยห้ามใช้ความชอบและไม่ชอบมากำหนดความสนใจ โดยเชื่อมั่นในหลักการว่า ความรู้และความชำนาญเท่านั้น เป็นสิ่งสำคัญในการแก้ทุกปัญหา และเมื่อปัญหาถูกแก้หมด สิ่งที่เราจะได้รับ ก็คือความสำเร็จ
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่า ตรงไหนเราไม่รู้ ตรงไหนเราไม่ชำนาญ
ก็ต้องลองอ่านหรือศึกษามาก่อน ในเรื่องที่ต้องเรียนหรือต้องทำลองอ่านคร่าวๆ โดยยังไม่ต้องกังวล ว่าจะไม่เข้าใจ แค่อ่านให้รู้ว่า มีตรงไหนที่ยังไม่รู้ หรือยังไม่ชำนาญ
แล้วตอนอ่านคร่าวๆ น้องๆมีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆไหมครับ
ควรทำเครื่องหมายไว้บ้าง เพื่อกันลืม คือให้ดอกจันสองดอก ในจุดที่ไม่รู้ และไม่ชำนาญ ให้ดอกจันหนึ่งดอก ในจุดที่รู้ แต่ยังไม่ชำนาญทำเพื่อให้รู้ว่า อะไรเป็นปัญหาของเรา และเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสนใจ
สรุปก็คือขั้นแรกให้เราให้ความสนใจกับปัญหาของเราเอง แล้วขั้นที่2นะครับ ต้องทำอย่างไร
ต้องบอกกับตัวเอง อยู่เสมอว่า ปัญหามีไว้แก้ ไม่ได้มีไว้เครียด แต่ต้องอาศัย ความมุ่งมั่น ตั้งใจ และทุ่มเทในการแก้ปัญหา เช่น เวลาดูคลิปที่พี่สอนจะต้องตั้งใจฟัง ฟังให้ชัดว่าพี่พูดอะไร จะต้องตั้งใจดู ดูให้ชัดว่าพี่เขียนหรือชี้อะไร และรู้ให้ได้ว่าตรงกับปัญหาของเราหรือไม่ ถ้าใช่ก็ให้เพิ่มความตั้งใจในการดูและการฟัง เอาให้รู้ว่าอะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นผลของเรื่องนั้นๆ ทุกอย่างต้องมีเหตุผล กล่าวคือ เหตุต่างกัน ผลย่อมต่างกัน เหตุเหมือนกัน ผลต้องเหมือนกัน ไม่มีเหตุก็ไม่มีผล จะมีผลได้ก็ต้องมีเหตุมาก่อน ให้ดูซ้ำหรือฟังซ้ำ เฉพาะในจุดที่เป็นปัญหาของเราเอง จนรู้แล้วว่าอะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นผล ถึงแม้ว่ายังไม่ชำนาญ ก็ไม่ต้องกังวล เพราะตอนนี้กำลังเรียนเพื่อให้รู้เหตุและผลในประเด็นที่เป็นปัญหาของเราเอง
แล้วขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ จะทำอย่างไรเพื่อให้เกิดความชำนาญ
ให้ใช้เวลาว่างในการทบทวน เฉพาะสิ่งที่เป็นปัญหา ตรงไหนที่เคยดอกจันหนึ่งดอก คือสิ่งที่เราไม่ชำนาญ ก็ให้ฝึกฝน โดยการทำซ้ำ เขียนซ้ำ ด้วยความเข้าใจในเหตุและผล จนเกิดความชำนาญ ย้ำว่าห้ามจำมาทำโดยเด็ดขาด และตรงไหนที่เคยดอกจันสองดอก คือสิ่งที่เราทั้งไม่รู้และไม่ชำนาญ ก็ให้ดูซ้ำหรือฟังซ้ำให้เข้าใจเหตุและผล แล้วจึงฝึกฝนโดยการทำซ้ำเขียนซ้ำด้วยความเข้าใจในเหตุและผลจนเกิดความชำนาญ
แล้วถ้ามีเพื่อนๆบอกว่าไม่มีเวลาว่างนะครับ น้องๆจะบอกเพื่อนๆยังไง
อย่ารอให้มีเวลาว่าง เวลาว่างต้องสร้างขึ้นมาเอง โดยทำสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันให้เสร็จเร็วขึ้น เช่น เคยกินช้าก็กินให้เร็วขึ้น เคยอาบน้ำนานก็อาบให้เร็วขึ้น เคยเล่นเกมบ่อย ก็เล่นให้น้อยลง เคยพักนานเกินไป ก็พักให้พอดี เพียงเท่านี้ก็ได้เวลาว่างมาแก้ปัญหาแล้ว
สุดท้ายนี้ น้องๆมีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆไหมครับ
แค่เรียนเป็น เรียนถูกวิธี เรียนอะไรก็ไม่ยาก
โอเคครับ เราก็มาเริ่มกันในบทที่ 20 นะครับ ระบบนิเวศ หัวข้อแรกจะพูดถึงนิเวศวิทยานะครับ ก็เป็นคำนิยามง่ายๆครับว่านิเวศวิทยานะครับ ภาษาอังกฤษคือ ecology ความหมายนะครับก็คือการศึกษาชีววิทยาเลยนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องความเกี่ยวข้องกันระหว่างสิ่งมีชีวิตนะครับกับสิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิตภาษาอังกฤษก็คือ organism รู้ไหมถ้าไม่รู้ก็รู้ไว้นะครับ แค่น้องรู้ว่าสิ่งมีชีวิตภาษาอังกฤษคือ organism แต่เกิดสิ่งแวดล้อมก็เป็น environment โอเค ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยเขาเรียกว่านะครับเป็นปฏิสัมพันธ์หรือว่า interaction นะครับ ออกเสียงว่า interaction สำหรับภารกิจแรกนะครับที่น้องต้องเอาให้ได้ก็คือศัพท์ต่อไปนี้ครับคำแรกก็คือคำว่านิเวศวิทยานะครับ ecology คำที่1เลยนะนิเวศวิทยาคำที่2นะครับก็คือคำว่าปฏิสัมพันธ์นะครับ interaction คำที่3นะครับก็คือสิ่งมีชีวิตนะครับ organism และคำที่4ก็คือสิ่งแวดล้อมหรือว่า environment นะครับคราวนี้น้องดูแผนภาพข้างล่างนี้นะครับน้องดูนะในแผนภาพนะครับเขาพยายามจะบอกเราว่าเรามีสิ่งมีชีวิตชนิดที่1นะครับชนิดที่2ชนิดที่3ชนิดที่4ถูกไหมครับซึ่งในความจริงอาจจะมีมากกว่านี้สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตเช่น2อันนี้ก็จะมีความสัมพันธ์กันอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ2อันนี้ก็จะมีความสัมพันธ์กันโอเคแสดงว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างอะไรครับสิ่งมีชีวิตบางทีแล้วอันนี้ก็จะสัมพันธ์กันถูกไหมครับอันนี้ก็จะสัมพันธ์กันโอเคเนาะ ก็จะสัมพันธ์กันได้ทั้งหมดนั่นแหละอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตแต่ในขณะเดียวกันนะครับสิ่งมีชีวิตก็จะไปมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมด้วยอย่างเช่นสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะครับก็จะมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมโอเคไหมอันนี้ก็มีความสัมพันธ์กันกับสิ่งแวดล้อมนี่ก็สัมพันธ์กันนี่ก็สัมพันธ์กันถูกไหมครับอันนี้ก็อาจจะสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมโอเคไหมดังนั้นแปลว่าการศึกษานิเวศวิทยานั้นนะครับเป็นการศึกษาความสัมพันธ์อันที่1ก็คือว่าระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตอันที่2ก็คือระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดอะไรครับสิ่งแวดล้อมให้ได้ความหมายตามนี้นะครับดังนั้น interaction นะครับไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตแต่เราหมายถึงสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมด้วยโอเคนะเอาตามนี้นะครับตอนนี้น้องได้คำนิยามแล้วนะว่านิเวศวิทยาคืออะไรมันคือการศึกษาถูกไหมครับชีววิทยานี่แหละเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม น้องเปิดลงมาดูหน้าต่อไปนะครับในหน้านี้เนี่ยเราจะพูดถึงการแบ่งนะครับระดับของการศึกษานิเวศวิทยาไหนบอกพี่ส่ายหน่อยนะครับว่านิเวศวิทยาภาษาอังกฤษว่าไงครับ ecology ถูกไหมมาดูว่าเขาแบ่งระดับในการศึกษาอย่างไรนะครับพี่ส่ายจะให้ดูตั้งแต่เล็กสุดก่อนเลยนะเล็กสุดนะก็คือสิ่งมีชีวิต organism ไล่ขึ้นไปนะครับคือประชากร population ไล่ขึ้นมาอีกนะครับใหญ่ขึ้นมาคือเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะครับหรือว่า community และก็เป็นระบบนิเวศนะครับ ecosystem นะครับแล้วก็เป็นชีวมณฑลนะ biosphere คราวนี้มาเจาะลึกในรายละเอียดแต่ละตัวกันว่ามันเป็นอะไรกันบ้างหน้าที่ของน้องคือเวลาเรียนอะไรนะครับเรียนเพื่อให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเช่นสิ่งมีชีวิตเนี่ยเขาจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานครับของร่างกายคือเน้นเรื่องของร่างกายเน้นเรื่องของพฤติกรรมเน้นเรื่องของวิวัฒนาการนะครับที่จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของผู้มันจบโอเคไหมต่อไปถ้าเป็นเรื่องของประชากรเนี่ยคำนิยามมันต้องชัดเจนนะครับคำนิยามของประชากรเขาบอกว่าประชากรเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตต้องชนิดเดียวกันอันที่2คือที่เดียวกัน อันที่ 3 คือเวลาต้องเดียวกันโอเคไหมครับนี่คือเป็นเรื่องของประชากรขยับขึ้นไปครับกลุ่มของสิ่งมีชีวิตคราวนี้เนี่ยเน้นว่าครับต้องเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับต่างชนิดโอเคไหมที่มันมีปฏิสัมพันธ์กันในพื้นที่เดียวกันโอเคไหมต่อไปนะต่อไปมาดูระบบนิเวศนะครับใหญ่ขึ้นมาอีกฮะอันนี้คือเป็นเรื่องของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับปัจจัยทางกายภาพแสดงว่ามีการเอากลุ่มสิ่งมีชีวิตก็คืออันนี้ถูกไหมครับไปเชื่อมโยงกับปัจจัยทางกายภาพก็คือปัจจัยที่ไม่มีชีวิตอะคำว่าปัจจัยทางกายภาพก็คือไม่มีชีวิตและสุดท้าย ขึ้นไปที่ชีวมณฑลนะฮะก็คือเป็นการพูดถึงทั้งหมดนะครับบนโลกนี้เลยใหญ่มากโอเค พูดทั้งหมดเลยเอาละคราวนี้ถามว่าสิ่งที่น้องจะต้องให้ได้คือ1การไล่ขึ้นไปเป็นภารกิจครับนับ1นะฮะเล็กสุดสิ่งมีชีวิตนะครับอันที่2คือประชากรอันที่3คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับอันที่4เป็นระบบนิเวศและอันที่5นะครับเป็นชีวมณฑลพี่แนะนำนะครับว่าห้ามท่องนะครับแต่ต้องดูให้เกิดความชัดเจนตามข้อเท็จจริงน้องแค่ดูว่าเขาพูดว่าอะไรมันเป็นอะไร หน้าที่น้องก็คือการรับทราบตามข้อเท็จจริงนี้ก็พอแล้วและก็ดูซ้ำๆบ่อยๆนะครับหัดเขียนขึ้นมานะครับภาษาอังกฤษเนาะเอาให้ได้โอเคเนาะดังนั้นหัวข้อแรกก็จบไปสั้นๆนะครับเป็นเรื่องของนิเวศวิทยาโอเคไหม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหัวข้อแรกซึ่งสั้นมากนิดเดียวเองนะครับหน้าที่น้องก็สับแสงต่างๆเอาให้ได้นะครับ เรียนแค่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกับพี่ส่ายในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แค่เรียนเป็น เรียนถูกวิธี เรียนอะไรก็ไม่ยาก